แนวทางคำนวณหวยลาวงวดวันที่ สิบเอ็ดทับห้าทับหกห้าเด้อครับ อัน อันมักตัวใดก็ลองเบิ่งว่าจะเข้าบ่เข้า ว่าบ่าวบี้และคำนวณและไล่ออกมาเป็นตัวเลขให้แล้ว เอ่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าว่ามักตัวใดก็ลองจับคู่เบิ่ง รอลุ้นว่าสูตรบ่าวบี้เปลี่ยนสูตรใหม่แล้วจะเข้าบ่ มักตัวใดก็จัดไปเด้อครับ อันบ่มักก็ผ่าน แล้วก็รอลุ้นวันที่สิบเอ็ดทับห้าทับหกห้าเด้อครับ ลองฮานอยก็ได้ลองเบิ่ง